สวัสดีครับท่านผู้ชม ผมเทพนะฮะ พบกันในช่วง SoundDD How to ครับ แนะนำวิธีการใช้งาน Product ฉบับคู่มือภาษาไทยนะฮะ กับผมในช่วงนี้นะครับสำหรับ JBL PartyBox On-The-Go นะครับ ก็จะเป็น Product ใหม่ล่าสุดนะครับ เราจะมาดูวิธีการเชื่อมต่อบลูทูธนะครับ การทำ ที ดับเบิลยู เอส แล้วก็การใช้ไมค์เพื่อประสิทธิภาพสูงสุดนะฮะ ถ้าพร้อมแล้วติดตามรับชมได้ในคลิปนี้ครับ แบบที่หนึ่งเนี่ยนะครับ ก็คือการเชื่อมต่อ device นะครับ สมาร์ทโฟน โทรศัพท์ อุปกรณ์ที่จะเชื่อมต่อบลูทูธเข้ากับ JBL PartyBox On-The-Go ฮะ ขั้นตอนที่หนึ่งนะครับสำหรับการเชื่อมต่อบลูทูธเข้ากับ PartyBox On-The-Go ของเรานะครับ อันดับแรกเลยนะครับ เปิดเครื่อง PartyBox On-The-Go ของเรานะครับ อันดับที่สองครับนำสมาร์ทโฟน โทรศัพท์มือถือหรืออุปกรณ์ที่ต้องการเชื่อมต่อบลูทูธนะครับขึ้นมาไปที่โหมดตั้งค่านะครับ แล้วก็ on Bluetooth ครับ on เรียบร้อยแล้วนะครับ เรามาที่ PartyBox On-The-Go ฮะ มีสัญลักษณ์บลูทูธอยู่กดลงไปหนึ่งครั้ง เสียงแรกที่ท่านได้ยินนะฮะจะเป็นเสียงตืดตืดนะครับ พอเจอกันแล้วนะครับ เรากด Connect ครับ อ่าติดๆอันนี้คือเชื่อมต่อกันเรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวทดลองนะครับว่าเชื่อมต่อกันจริงไหมนะครับ ผมจะลองเปิดเพลงนะ อันนี้ก็คือการเชื่อมต่อแบบง่ายๆครับ ในแบบที่หนึ่ง แบบที่สองเราจะมาดูวิธีการเชื่อมต่อแบบ ที ดับเบิลยู เอส นะครับ การเชื่อมต่อแบบไร้สายพร้อมกันสองใบครับทำอย่างไรครับ มาดูขั้นตอนแรกกันครับ อันดับแรกครับ เปิดเครื่องขึ้นมาครับ เครื่องใดก่อนก็ได้นะฮะ ผมเปิดเครื่องนี้นะฮะ อันดับถัดไปครับ ไปที่สมาร์ทโฟนนะครับ หรืออุปกรณ์ที่ต้องการเชื่อมต่อนะฮะ ไปที่การตั้งค่าแล้วก็เปิดบลูทูธขึ้นมาครับ ถัดไปครับ เรามากดสัญลักษณ์บลูทูธที่ JBL PartyBox On-The-Go นะฮะ กดหนึ่งครั้ง เสียงตึ๊ดตึ๊ดอย่างนี้ก็คือรอการเชื่อมต่อนั่นเอง รอการ pairing นะครับ เรามากดที่สมาร์ทโฟนนะครับ หรืออุปกรณ์โทรศัพท์มือถือของเรานะครับ อ่าถ้าเชื่อมต่อเรียบร้อยเสียงจะเป็นอย่างนี้นะฮะติดดิดนะครับ เชื่อมต่อเรียบร้อยนะครับ ต่อไปนะครับ เรามาเปิดลำโพงใบที่สองครับ เปิดลำโพงใบที่สองเรียบร้อยนะครับ คราวนี้เราจะทำการ ที ดับเบิลยู เอส นะฮะ กดสัญลักษณ์บลูทูธพร้อมกันทั้งสองใบนะฮะ อันนี้คือเสียงที่สามนะที่ทุกท่านจะได้ยินครับ และเสียงที่สี่ครับที่สิ้นสุดลงไปเมื่อสักครู่นะฮะก็คือการเชื่อมต่อลำโพงทั้งสองใบสิ้นสุดสมบูรณ์เรียบร้อยแล้วนะครับ แบบที่สามเราจะมาดู Input ต่างๆนะครับว่า JBL PartyBox On-The-Go เนี่ยมี Input อะไรบ้าง เราจะใช้อะไรมา Input บ้างนะครับ หนึ่ง Input สำหรับไมโครโฟนนะครับ เราสามารถที่นำไมโครโฟนภายนอกมา Input เข้านะครับ ไม่ว่าจะเป็นไมค์สาย ไมค์ไร้สายมา Input เข้านะครับ ในช่องไมโครโฟนนะครับ ก็จะมี gain ปรับความไวเสียงได้ด้วยนะครับ Input ในรูปแบบที่สองนะครับสำหรับกีตาร์ครับ ก็จะมี gain ปรับความดังได้ด้วยครับสำหรับ Input นะครับ ช่องที่สามนะครับ จะอยู่ด้านหลัง PartyBox On-The-Go นะครับ จะเป็นช่องสำหรับเสียบ ยู เอส บี นะครับ มีไฟล์เพลง เอ็ม พี สาม อยู่แล้ว เราสามารถที่จะ Connect นะครับ เล่นไฟล์เพลงนี้ได้เลยครับ
อันนี้ผมลองเล่นจาก ยู เอส บี นะฮะ ผมลองเร่งเสียงนะครับ
I will rock you gently. I will be there when the night comes down.
ลองลดเสียงนะฮะ
I will rock you so gently.
ประมาณนี้นะครับ
Input ช่องที่สี่ครับ เป็น Mini ที อาร์ เอส สามจุดห้า ครับ สามารถที่นำเครื่องเล่นจากภายนอกมา Input แล้วก็เปิดเพลงผ่าน JBL PartyBox On-The-Go ได้ครับ แบบที่สี่ แบบสุดท้ายนะครับ ก็คือการใช้งานปุ่มต่างๆครับ ที่ JBL PartyBox On-The-Go มีมาให้นะครับ ว่ามีอะไรบ้าง ตำแหน่งนี้ครับ Bass Boost ครับ เมื่อเราต้องการความหนักแน่นของเสียงดนตรี เสียงเพลงนะครับ ที่เราเล่นอยู่นะฮะ สามารถที่กด Bass Boost เพื่อเพิ่มมิติของเสียงเบสที่หนักแน่นยิ่งขึ้นครับอยู่ข้างๆกันครับ มี volume ลดหรือเพิ่มความดังได้ครับ ปุ่มตรงกลางที่เป็นสัญลักษณ์นะครับ Play Pause นะครับ หยุดเล่นนะครับ แล้วก็เล่นหรือเดินหน้าถอยหลังของแท็กเพลงได้ครับ ทริคเล็กๆครับสำหรับปุ่ม Pause Play นะฮะ ตรงกลางตรงนี้นะฮะ ถ้ากดหนึ่งครั้งเนี่ยก็คือการ play เล่นปกติครับ แล้วกดอีกหนึ่งครั้งนะครับ ก็คือการ stop ครับท่านผู้ชม ถ้ากดสองครั้งนะครับ จะเป็นการเดินหน้าไปแทร็กด้านหน้านั่นเองนะครับถ้าต้องการถอยหลังมาที่แทร็กเดิมนะครับ เพลงเดิมนะครับ ให้กดสามครั้งนะครับ หนึ่ง สอง สาม ประมาณนี้ครับ ถัดมาเลยครับ มี volume ต่างๆด้วยกัน ห้า volume ครับ มีอะไรบ้าง volume ที่หนึ่งครับ เขียนว่าไมค์ครับ
สำหรับ Wireless Microphone นะครับที่มาพร้อมกับชุด PartyBox On-The-Go นะฮะ จะมีด้วยกัน สอง ตัวนะฮะเป็น Wireless Microphone ย่าน U นะครับใช้ volume เดียวกันนะครับในการลดหรือเพิ่มเสียงนะครับ ทดสอบ หนึ่ง สอง สาม สี่ ทดสอบ one two ทดสอบครับ หรือจะเป็นไมค์สายนะครับที่ Input เข้ามานะครับ Volume ก็ปรับที่ตำแหน่งเดียวกันนี้นะฮะผมทดลองนะฮะใช้ไมค์สายที่ Input เข้ามานะครับที่ Input ไมค์นะครับทดสอบ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า เช็ค one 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 two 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 สวัสดีครับ หนึ่ง สอง สาม สี่
volume ถัดมาครับที่เขียนว่า Echo ครับ volume นี้นะครับสามารถที่ลดหรือเพิ่มความดังเอฟเฟกต์นะครับในกรณีที่เราใช้ไมโครโฟนนะครับเพื่อความไพเราะนั่นเองนะครับเอฟเฟกต์หรือว่า Echo ตัวนี้ไม่สามารถที่ปรับใช้งานร่วมกับกีตาร์นะฮะสำหรับไมค์โดยเฉพาะครับ
One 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 two check one one
ต่อไปครับจะมีโทนนะครับด้วยกันสองโทนนะครับเสียงทุ้มแล้วก็เสียงแหลมนะครับให้ปรับใช้งานด้วยนะครับ
Check one two test one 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 two check หนึ่ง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  check one two ทดสอบ สวัสดีครับ
อีก volume หนึ่งนะครับที่เขียนว่ากีตาร์นะครับก็คือสามารถที่ปรับลดหรือเพิ่มความดังของกีตาร์ที่ Input เข้ามาได้ครับส่วนด้านนี้นะครับก็จะมีไฟ แอล อี ดี แสดงสถานะครับของแบตเตอรี่นะครับ ปุ่มเปิดปิดนะครับ ปุ่มเชื่อมต่อบลูทูธ นอกจากนี้ครับ JBL PartyBox On-The-Go ครับ สามารถที่จะปิดไฟที่โชว์หน้าตู้นะครับ หรือจะปรับเปลี่ยนไฟให้เข้ากับจังหวะในแนวเพลงนะครับ ได้ สาม ระดับด้วยกันครับ หนึ่ง สอง สาม สุดท้ายนี้นะครับ ด้วยความห่วงใยนะครับ ปรารถนาดีจาก ซาวด์ดีดี ดอท ช็อป ครับ ถึงแม้ว่า JBL PartyBox On-The-Go ครับ จะมีค่ามาตรฐาน ไอ พี เอ็กซ์ สี่ นะครับ ป้องกันฝุ่นและละอองน้ำนะครับ เพื่อยืดอายุการใช้งานของ JBL PartyBox On-The-Go ของเรานะครับ เมื่อเลิกใช้งานอย่าลืมปิดฝาทั้ง สาม ด้านด้วยนะครับ เพื่อป้องกันฝุ่นและละอองน้ำที่ไม่จำเป็นครับ นี่คือวิธีการใช้งานฉบับคู่มือภาษาไทยนะครับของ JBL PartyBox On-The-Go ในวันนี้นะครับ หวังว่าจะเกิดประโยชน์กับทุกท่านนะครับ ที่ติดตามรับชมคลิปวิดีโอนี้นะฮะ หากทุกท่านมีข้อสงสัยนะครับ สามารถที่จะคอมเมนต์นะครับ ถามที่ใต้คลิปวิดีโอนี้นะฮะ ทีมงานและผมยินดีตอบทุกคำถามนะครับ หากชมแล้วถูกใจนะครับ โดนใจอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ทีมงานนะครับสำหรับวันนี้ขอร่ำลาเพียงเท่านี้ครับ ขอบพระคุณและสวัสดีครับ